สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ กลับมาก็มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะชื่นชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 098-2650905 ได้เลยค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เบอร์โทร กับไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆถ้าไม่มีไลน์ก็โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยากนะคะ ชื่อบอนสีระบุไว้ตรงนี้วันแล้วก็วันที่ที่ลงคลิปอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่โทรมาสอบถามดูได้นะคะว่าต้นนี้ชื่อนี้ลงวันนี้ยังอยู่ไหมนะคะ สั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยาก ค่าส่งก็ให้เหมาเหมือนเดิมที่ 60 บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะคะนะพร้อมกับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแต่ขออย่างเดียว สั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางแล้วอยู่รอรับพัสดุให้น้องด้วยนะคะ ลงคลิปวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคมน้องส่งหมายวันศุกร์ที่ 1 นะคะ น้องส่งหมายวันศุกร์ที่ 1 แล้วก็ เราก็จะไปเจอกันอีกทีวันอาทิตย์เลยนะคะพี่ๆโอ้ no วันอาทิตย์จะไม่ได้เจอกัน 1 วันนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ เนาะหนู มีธุระนะคะ ติดธุระจะไม่ได้ลงคลิป น่าจะลงคลิปอีกทีก็คือเป็นวันอังคารเลยนะคะ อาทิตย์หน้าจะได้ลงคลิปอีกทีวันอังคารเนาะนะคะนะแล้วก็ ฝากพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร ลูกค้าเก่าถ้าบังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แอดไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าไลน์เก่าที่ทักมาหนูอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าหนูเข้าไลน์เก่าไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นไลน์ใหม่เนาะนะคะที่เคยซื้อไม้กับหนูนานแล้วเป็นปี 2 ปีมาแล้วนะคะ พี่ย้อนมาแอดไลน์ใหม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้คือเป็นไลน์ปัจจุบันเนาะไลน์เก่าจะเข้าไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไลน์ใหม่มาตั้งแต่ EP ที่ 221 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนาะเพราะว่ามันมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านบางท่านนะกลับมาก็มาบอกว่า เอ๊ะถึงว่าทำไมทักไปไลน์เก่าไม่ตอบนี่แหละค่ะ อันนี้คือเหตุผลนะคะพี่ๆหนูเปิดที่ต้นนี้เลยนะ หนูเปิดที่ต้นนี้เลย ต้นนี้มีนามว่าธิดาสายมนาค่ะกัดสีกำลังสวยเลยค่ะพี่ๆ อยู่ใน แก๊งสี่สะนะคะธิดาสะยมนาสะแก้วสะเกตแล้วก็อะไรอีกสระหนึ่งนะเธอ <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้นะคะแต่ต้นนี้มีหน่อไม้บรรทัดกายสิทธิ์อยู่ที่ไหนหยิบให้หน่อย ต้นนี้มีหน่อนะคะ ให้ราคาเดิมแล้วกันพี่ๆเพราะว่ามีหน่อด้วยนะคะ ติดหน่อเรียบร้อยแล้ว ไม้อยู่กระถาง6 นิ้วกระสีสวยมากค่ะต้นนี้ ความสูงรวมกระถาง6เกิน30 เซนวัดเฉพาะต้นให้พี่ๆดูหน่อยนะคะ วัดเฉพาะต้นจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้น้องให้ที่200 บาทราคาเดิมนะคะสำหรับธิดาสะยมนาค่ะ ที่บอนเก่าต้นนี้นะคะ พระแม่ศรีสุริโยไทย เธอช่วยจำ หน้าสั่นมากตอนนี้ <laughs> ดูดิ น้องหน้าสั่นมากเลย น้องอยู่กระถาง8นะคะ
เริ่มเหมือน
คือใบยาวมากอะหนูวัดขนาดใบให้ดูก่อน
ตอนเต็มความสวยกว่านี้
ใช่ จริงๆอ่ะมันจะมีต้นที่เคยลงคลิปสั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเคยถ่ายคลิปไหนไปสักคลิปหนึ่งอะค่ะต้นคลิป อันนี้น้องอยู่กระถาง8ขออนุญาตไม่วัดรวมกระถางวัดเฉพาะต้นให้ดูนะคะ เกิน30เซนแน่นอนอ่ะพี่ดูไม้บรรทัดนะนี่นะคะ เกิน30เซนแน่นอนแล้วก็อยู่ในกระถาง8นิ้ว แล้ววันนี้หนูให้ราคาเบาๆเลย นะคะ พระแม่ศรีสุริโยไทยนะคะบอนเก่าพี่ดูขนาดใบก่อน ปึงๆนะคะวัดเทียบให้ดูแล้วเนาะ แบ่งให้ที่190 บาท พระแม่ศรีสุริโยไทยค่ะ ที่ต้นนี้นะต่อนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะพี่ๆอันนี้อยู่กระถาง5ได้ไปเลี้ยงสัก2ใบนะคะ แค่2ใบพอเดี๋ยวถ้าใบใหม่มาสัก2ใบขึ้น8ได้เลย ความสูงรวมกระถางค่ะ ว่าจะขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ วันนี้ให้ราคาเบาๆ ยักษ์ศรัทธาศูนย์เปิดหน้าสวยจึง150 บาทค่ะ สวยจึงมาก ต่อที่ต้นนี้นะคะ หลวงพ่อวีระนะคะ หนูเคยแบ่งต้นเดียวไปแล้วนะคะ พี่ๆเดี๋ยวให้ดูใบนี้ก่อนใบนี้สวยจึงมาก อะไรก็สวยจึงสวยจึงสวยจึงไปหมดนะอุ <laughs> ดูขนาดใบก่อนนะคะ พี่ๆใบยาวกัดสีแล้วนะคะสำหรับหลวงพ่อวีระเทียบขนาดใบให้ดูก่อนนะคะ ขนาดใบประมาณ20เซนเกิน20เซนมานิดๆวัดความสูงรวมกระถาง6ให้ก่อนนะคะ แล้วก็วัดความสูงเฉพาะต้นให้นะคะ แล้วก็มาดูว่ามีกี่ต้น ได้หน่อ1ต้นแน่นอนนะคะ ได้หน่ออ๋อโอเค ต้นแม่1หน่อ1เนาะเธอ แต่แม่ใบดก แม่ใบดกค่ะ แม่1หน่อ1นะคะ แม่1หน่อ1ต้นเดียววันนั้นน้องแบ่งให้180ต้นมีหน่อน้องขออนุญาตพี่ๆนะคะ แบ่งให้ที่200บาท เทียบขนาดใบวัดให้ดูเรียบร้อยแล้ว แล้วต้นกัดสีสวยแล้วนะคะสำหรับหลวงพ่อวีระต้นนี้เนาะนะคะ จริงๆเอาไปย้ายขึ้นทำฟอร์มกอลงกระถาง8ได้เลยนะคะสำหรับกระถางนี้ให้200บาทจ้ะ เมื่อกี้ธิดาสายยมนาต้นนี้ธิดาสาเกตนะคะ ตับเดียวกันค่ะพี่ๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี กระถางนี้เดี๋ยวหนูขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้นะนี่ดูใบใหม่แล้วกันใบใหม่กำลังจึ้งเพราะว่ากัดสีมาละเห็นเลยนะคะพี่จะได้ประมาณ4ต้นในกระถาง1 2 3 4วันนี้หนูให้ราคาเบาๆเฉพาะคลิปนี้นะคะสำหรับธิดาสาเกตนะคะให้พี่ๆที่200บาทนะคะแบ่งให้พี่ๆที่200บาทสำหรับธิดาสาเกตจ้ะพี่ได้4ต้นในกระถางน้องอยู่กระถาง6ไว้เฉพาะความสูงของต้นให้ดูแล้วกันนะคะไม่ต้องรวมกระถางหรอก นี่เอาไปทำฟอร์มกอย้ายลงกระถาง8ได้เลยค่ะเอาไปที่200บาท มาด้านนี้ เร็วๆหยักๆหยิกๆนะคะมังกรทองค่ะเดี๋ยวให้ดูตำหนิที่ใบก่อนนะคะนี่มีตำหนินะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะน้องอยู่ในกระถาง 5.5 ค่ะกะเอาคิดว่าใช่ความสูงรวมกระถางค่ะแล้วก็วัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้ถ้าใครชอบใบหยิกๆใบพริ้วๆนะคะแนะนำมังกรทองน้องให้150 บาทค่ะ มนตรามณีค่ะพี่ๆมนตรามณีโอ้โหใบนี้สวยจึ้งมากเนี่ย
ใบใหม่แล้วเนี่ย
นี่แล้วดูใบใหม่นะคะ ไม่แต่มันจะออกเป็นอย่างเงี้ยแหละเนาะมนตรามณีมันจะออกสะโพกกว้างๆหน่อย
มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้วก็ใบยาวๆนะคะต้นนี้อยู่กระถาง5แต่แนะนำถ้าพี่ๆได้ไปอ่ะอัพขึ้น8ได้เลยนะ ไปย้ายนะคะอัพขึ้น8ได้เลยความสูงรวมกระถางค่ะแล้วก็วัดจากขอบกระถางอยู่ประมาณนี้มนตรามณีต้นนี้หนูแบ่งให้ที่180 บาทพอค่ะ ต่อที่ต้นนี้นะคะหนูให้ดูหูใต้ใบก่อน <laughs> นางพญาหงส์ค่ะนางพญาหงส์ นางพญาหงส์นางพญาหงส์จะมีหูใต้ใบค่อนข้างเยอะนะคะพี่ๆแล้วก็ใบจะแดงเข้ม แดงน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีหูใต้ใบเยอะต้นนี้พี่ได้2ต้นใหญ่ๆนะคะดูจากหลอดที่แทงใบมาได้เลยนี่เห็นไหม เนี่ยหลอดใหม่กำลังแทงใบมา2ใบแล้วก็ต้นนี้จะเป็นหน่อนะคะหน่อชิดโคนมากเลย แนบชิดอยู่ตรงกลางนะคะ อ่ะนี่หนูให้ดูหน้าใบคือใบมันหนักอ่ะพี่ต้องล้อม เขาเรียกว่าอะไรนะค้ำใบให้น้องหน่อยนะคะคือใบหนาแล้วก็ใบหนักไม่พอน้องยังมีหูมาถ่วงน้ำหนักอีกนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเลี้ยงอ่ะ ค้ำลวดเส้นเดียวให้น้องหน่อยนะคะความสูงรวมกระถาง6ค่ะลิบหลีเหลือเกินเนี่ยเอาวัดขอบกระถางไปเลยวัดขอบกระถางให้เห็นไปเลยนะคะนางพญาหงส์นะกอนี้หนูให้170 บาทค่ะเรียกเป็นกอเลยนะเพราะว่าได้มากกว่า1ต้นค่ะ มาต่อที่ต้นนี้นะคะพระนางสุจิตราใครล้มหายตายจากแล้วมาเอาใหม่ยกแนวตั้งให้หนูหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ้าวก็บอกนายตั้งแล้ว
กระถาง 6ค่ะพี่ๆให้ไป150 บาท
เออตั้งทางไหนดี
สู พระนางสุจิตา150ค่ะเศรษฐีเมืองชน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 150 บาทขนาดใบใหญ่เท่าฝ่ามือล้นกระถาง6เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ใสล้นกระถาง6 เลยเลี้ยงอีก2ใบพี่ไปลง8นะคะแล้วจะแบบใหญ่อลังการมากนะให้ไป150
ตัวแม่เลยเนี่ย
บาทค่ะ
ใหม่
ราศีสิงห์ค่ะใบใหม่เนี่ยจึงมากเปิดมาแล้วล่ะหนูว่าน่าจะเปิดตอนโตแต่ว่ากาบแข้งอยู่ครบนะคะแล้วต้นนี่ ขนาดนี้ 150 พอ นะคะ ราศีสิงห์150ยักษ์การุณราชค่ะ กอใหญ่ๆเลยค่ะพี่ๆต้องเรียกเป็นกอแล้วนะอ่ะให้ดูโคนก่อน
จำได้ว่าลงประมาณ5ต้น4 5
ไม่รู้ว่ากี่ต้นไม่รู้อ่ะใบมีตำหนิบ้างนะคะพี่ๆค่ะใบมีตำหนิบ้างนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นกอไม่เป็นไรเห็นไหมเนี่ยแล้วใหญ่ขนาดเนี้ย
3 4ต้น
มีอย่างเดียวต้องขึ้นกระถาง8แล้วนะคะนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยป้านิ่งหน่อย 180 บาทค่ะอ่ะเอ้ยนี่เหมือนจะติดด่างไม่หรอก
มันติด
เป็นอย่างนี้แหละนะ
ด่างนี้
อ่ะ 180ค่ะยักษ์การุณราชกอเบิ่มเลยต้นนี้ค่ะทองเศรษฐีเอียงหน่อยนี่เลิศเลิศตอนนี้รู้ความทองเศรษฐีป้ายทุกใบไม่มีหลุดค่ะพี่ๆจะป้ายมากป้ายน้อยแล้วแต่ป้ายทุกใบนะคะเนี่ยเห็นปะนี่ก็ป้ายทองเศรษฐีกระถาง6เอียงข้างค่ะมุมตรง โอเค เลิศเริ่มฟังรู้เรื่องแล้ว <laughs> ล้นกระถาง6แล้วนะคะพี่ๆให้180 บาทค่ะทองเศรษฐี180จ้า เทพมงคลค่ะความสูงรวมกระถางนี่ 40-50 เซนพุ่นเด้อเนี่ยใบหนาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าต้นไหนหนูเอามาลงซ้ำให้พี่ๆคิดได้เลยนะคะว่าต้นนั้นต้นก่อนหน้านี้ปิดไปแล้วนะคะกลีบเทพมงคลกระถาง6ค่ะฟอร์มสวยๆเหมือนกันนี่มันจะกัดสะโพกมาก่อนนะคะกัดที่สะโพกมาก่อนใบหนาใบยกใบตั้งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใบดกนี่แต่ว่าต้นนี้อาจจะเอียงไปนิดนึงแต่สวยค่ะเดี๋ยวรอใบใหม่มากลางมาทางนี้มันก็จะได้มุมได้แฉกแล้วนะคะตั้งให้หนูหน่อย เนี่ยสวยแล้วก็สูงใหญ่อลังการ180ค่ะกริชเทพมงคล เหล็กน้ำพีค่ะพี่ๆดุดันดุดันไม่เกรงใจใครนี่เฮ้ป้าหนูบอกแล้วว่าใบมันจะแฉกๆแบบเนี้ย ใบมันจะแฉกอย่างนี้เองแล้วก็ยิ่งแก่ใบยิ่งดำใบยิ่งเงาใบยิ่งแก่ยิ่งดำยิ่งเงาโดยอัตโนมัติตั้งหน่อยค่ะ นี่กระถาง6นะคะ
ใบมันเยอะ
แบบแล้วแบบใหญ่อลังการมากเดี๋ยวหนูดูเทียบขนาดใบให้ดู
แล้วใบเขาดกด้วยนะ
ใช่แล้วใบเขาดกนะคะเนี่ยดู
ไม่
ถ้าใบโคตรหนา
ทำได้สองต้นก่อน
แต่หนูเห็นต้นเดียวอะค่ะป๊าต้นนี้หนูให้ราคาเบาๆนะ วันนี้หนูให้ราคาเบาๆสำหรับเหล็กน้ำพีนะคะ150ป้าเอียงให้หน่อยเอียงให้เห็นใบ150ค่ะเหล็กน้ำพีจ้ะ ปิดท้ายท้ายปิดปิดท้ายนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ หนูพูดเลยนะว่าต้นเนี้ยไม้จำนวนน้อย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 เลยนะต้องน้อยแบบต่อท้ายเยอะๆเลยนะคะ
มันโตช้ามันทำยาก
ใช่ คือทรงใบเหมือนหนุมานแต่ว่าการกัดสีไม่ใช่เลย จะให้ดูต้นแม่ก็แฟนกำลังอดข้าวอดน้ำเตรียมทำจำนวนรอบต่อไปหนูจะบอกว่าทำจำนวนยากกว่าไม้ด่างอีกพี่นะคะดวงใจพิสุทธิ์เนี่ยไอ้ไม้กัดสีธรรมดานี่เลยนะคะตอนเด็กจะขี้เหร่มากเนี่ยดูเลยนะคะใบแรกๆมาแต่กัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือการกัดสีเต็มฟอร์มแล้วเต็มฟอร์มแล้วของดวงใจพิสุทธิ์นะคะกระถางนี้หนูให้พี่ๆ170 บาทน้องอยู่อันนี้ไม่กระถาง7ป่ะเธอทำไมมันดูสูงเนาะ
3 6
6เหรอ6ทรงสูงเหรอ6ทรงสูงแหละ ดวงใจพิสุทธิ์ให้170ตอนนี้มีแบ่งให้กระถางเดียวอีกกระถางหนึ่งยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ที่เห็นอยู่มุมนู้นนะคะ ให้170 บาทนะหายากจริงๆพี่ๆเชื่อหนูหายากมากนะคะดวงใจพิสุทธิ์คือใบจะใหญ่เท่าหนุมานทั่วๆไปเลยจะเป็นพับพาเข้าเฝ้าหักด่าอะไรแบบใหญ่อย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่าการกัดสีจะกัดแบบเนี้ย นะคะถึกทนทานเหมือนกันนะคะชื่นชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 098-265-0905 ได้เลยค่ะพี่โทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันเนาะค่าส่งเหมาให้แค่60 บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ อ๋อมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยลงคลิปวันที่31กรกฎาคมส่งไม้วันศุกร์ที่1สิงหาคมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะจ๊ะสวัสดีค่ะ